ครับ คุณธนงนาคถามว่า สวัสดีค่ะ ต้นขาสะโพกใหญ่มาก ลูกหนัก 130 ควรทำยังไงดีคะ น่าจะถามให้ลูกเขา
อ๋อ ต้นขาสะโพก เป็นปัญหาหนักใจของสุภาพสตรีทั้งหลายเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ คือต้นขากับก้นหรือสะโพกเนี่ยนะครับ มันก็ต้อง คือจริงๆอ่ะมันต้องทำสองอย่างคู่กันไป หนึ่งเล่นกล้าม เนื้อต้นขาให้ถูกท่าให้ถูกจุดนะครับ กล้ามเนื้อก้นกล้ามเนื้อสะโพกให้ถูกท่าให้ถูกจุด และก็ต้องเบิร์นไปพร้อมกันแล้วถึงจะเห็นผลนะครับ ต่อให้เราเล่น ต้นขาหนักสะโพกหนักขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คุมอาหารไม่ได้ burn ไขมันออก มันจะไม่ค่อยเล็กลงนะครับ หรือเล็กลงมันก็จะช้ามากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝาก2อย่างนะครับ ฝาก คุมอาหารไม่เอาไขมันใหม่เข้า ฝาก burn ให้เอาไขมันที่มีอยู่ออกไป ฝากเล่นกล้ามท้องขออภัยฝากเล่นกล้ามเนื้อท่าที่เล่นทำให้ต้นขา ให้ได้ผลที่สุดอันคือต้องทำ ฝากเล่นท่าที่เล่นก้นและก็สะโพกให้ถูก เพื่อให้มันทำงานหนักที่สุด อันก็ฝากทำเพราะนั้นก็จะมี 3-4 ส่วนนะที่ต้องทำก็คือคุมอาหาร burn ออก เล่นกล้ามเนื้อต้นขาให้ถูก แล้วก็เล่น กล้ามเนื้อที่ทำให้สะโพกทำงานให้ถูก 4 อย่างนี้ก็จะเห็นผลได้เดียว เห็นผลได้ดีแล้วก็เห็นผลเร็วนะครับ โทรมาหาผมได้ทุกครั้งที่ไลฟ์นะครับไม่ต้องเกรงใจครับ คนที่มีปัญหาเรื่องการลดน้ำหนักแล้วตัน คนที่มีคำถามสำหรับเริ่มจะลดน้ำหนักยังไง คนที่มีปัญหาเรื่องการออกกำลังกายแล้วติดขัดอะไร ผมยินดีตอบให้ทุกคนที่ไลฟ์ไม่ต้องเกรงใจนะครับ โทรมาได้นะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ครับ เราก็จะตอบกันสดๆในไลฟ์เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝาก Subscribe ให้ด้วยครับ ตอนนี้ Health Me Fit มี YouTube แล้วนะครับ ฝากไปติดตามด้วยนะครับผม